สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้มาเจอกับคุณครูบิ๊กนะครับ ในหนังสือ บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก นะครับ วันนี้ เรามาเรียนกันเรื่องของ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 ก่อนนะ เราต้องทำสองหน้านะครับ หน้าที่ 26 และ 27 นะสองหน้านะครับ เอาเรามาเริ่มกันหน้าที่ 26 ก่อนนะครับ หน้านี้เขาบอกว่า ในหลวงรัชกาลที่ 10 อีกรอบนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะโจทย์ก็บอกว่า ติดภาพในหลวงรัชกาลที่ 10 ในกรอบ อีกรอบนะ ติดภาพในหลวงรัชกาลที่ 10 ในกรอบ เด็กๆเห็นในกรอบไหม เห็นไหมครับ นี่คือกรอบทั้งหมดเลย ให้เด็กๆไปหาภาพมาจาก ในหนังสือพิมพ์ หรือว่าวารสาร หรือว่าหนังสือต่างๆ เอามาติด นะ หาภาพในหลวงรัชกาลที่ 10 มาติดเสร็จแล้วให้เด็กๆตกแต่งนะครับ ตกแต่งด้วยความ สวยงามและเหมาะสมด้วยนะครับ แล้วทีนี้ ต่อไป เขาบอกว่าเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้อง วันเฉลิม ขออภัยนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว อีกรอบนะครับ วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงกับวันที่จุดจุดจุด เดือน จุดจุดจุด ของทุกปี เด็กๆรู้ไหมครับว่าทำไมคุณครูถึงบอกว่าจุดจุดจุด และเดือนจุดจุดจุดตรงนี้ ในหนังสือให้เด็กๆเติมคำที่หายไป เพราะฉะนั้น คุณครูจะฝากเป็นการบ้านให้เด็กๆสืบค้นมานะครับ หรือว่าไปถามผู้ปกครองนะ นี่คือคำที่คุณครูต้องให้เด็กๆไปค้นประวัติของในหลวงรัชกาลที่ 10 มานะครับ และเติมในช่อง ว่างนะ ให้เด็กๆเติมตรงกับวันที่เท่าไหร่ ก็คือวันเกิดของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร นะครับ ของทุกปีเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครอง ตรวจความเรียบร้อย แล้วก็เซ็นชื่อมาให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมา ทางไลน์ด้วยนะครับอ้าวต่อไปมาดู หน้าที่27เศรษฐกิจพอเพียง ชื่อโครงการว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะครับตั้งใจฟังนะครับ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงชี้แนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทยเพื่อให้มีความรู้และคุณธรรม ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืนมั่นคงและพอประมาณ อีกรอบนะครับ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ปวงชนชาวไทยเพื่อให้มีความรู้และคุณธรรม ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืนมั่นคงและพอประมาณ นั่นหมายถึงว่า โครงการของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย ชื่อโครงการว่าเศรษฐกิจพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเป็นแนวทางที่ ชี้นำให้ คนเรา รู้จัก อะไรครับ ประหยัดพอประมาณ นะ ใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน และมั่นคง แล้วก็มีความรู้กู้คุณธรรม นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ให้เด็กๆนะระบายสีภาพที่ควรปฏิบัติ ระบายสีภาพที่ควรปฏิบัตินะครับ นี่หมายถึง ภาพทั้งหมดนี้เข้าสื่อถึงความประหยัด นะที่จะเอานำของ เหลือใช้หรือว่าของเก่ามาใช้ใหม่เขาเรียกว่ารีไซเคิล นะครับ การนำ ขวดมาใช้ใหม่เนี่ย เป็นการ ประหยัด หรือว่าไม่ใช่การประหยัดนะเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงไหมเด็กๆคิดว่า ถ้าเด็กๆคิดว่าใช่ ให้เด็กๆระบายสีนะ ต่อไป กินทิ้งขว้าง เหลือกินเหลือทิ้ง กินทิ้งขว้าง กินเหลือทิ้ง เป็นการประหยัดหรือเปล่าเด็กๆก็คิดดูนะ กินเสร็จแล้วทิ้งเลย แบบเนี้ยควรปฏิบัติไหมนะถ้าไม่ควรปฏิบัติเราก็ไม่ต้องระบาย ต่อไป ใช้เงินฟุ่มเฟือย ต่อไปใช้เงินฟุ่มเฟือยดูภาพนี้นะ เด็กชายคนนี้ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยไม่รู้จักประหยัดเลย เป็นการใช้ชีวิตที่ควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัตินะถ้าควรปฏิบัติเราระบายสี แต่ถ้าไม่ควรปฏิบัติเราก็ต้องทำไมครับถูกต้องไม่ระบายสี ต่อไป ออมเงินการออมเงินเป็นการประหยัดหรือว่า เป็นสิ่งที่เราควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัตินะครับให้เด็กๆดูเอาเองนะ ภาพไหนที่ควรปฏิบัติเราระบายสีนะครับ ถ้าภาพไหนไม่ควรปฏิบัติ เราก็ไม่ต้องระบายสีนะครับ เพราะฉะนั้นเราทำอยู่2หน้านะ 26 และ 27 นะครับ 2 หน้า ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองตรวจความเรียบร้อย แล้วก็เซ็นมาเซ็นชื่อ แล้วก็ลงวันที่ให้เรียบร้อยด้วย แล้วก็ถ่ายรูปมาให้คุณครูประจำชั้นดูนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ